บทส่งท้ายตอนจบผ่านไปหลายสัปดาห์แล้วนับตั้งแต่ที่อาร์เธมิสโจมตีสหรัฐอเมริกาหน่วยรบของ t m c ถูกยึดและทำลายและปฏิบัติการทั่วโลกก็ถูกปิดตัวลงเอเรียนเดอร์วินเทอร์และคณะกรรมการบริหารบริษัทต,ตกเป็นเป้าการล่าตัวของนานาชาติเล่นเกมทอมแครนซี่ฮอกพาร์สุดท้ายพาร์ทที่18ตอนสุดท้ายนะครับสวัสดีครับทีระวันีผมชื่อนิวเกมเมอร์เล่นภาคแปลตามซับภาษาอังกฤษโอเคเราไปต่อกันเลย บทส่งท้ายนักสู้0%เครื่องบินทิง้งระเบิด0%เปฮลิคอปเตอร์0%กองกำลังภาพพื้นดิน25%การป้องกันภัยทางอากาศ69%กองทัพเรือหลือ6%บทส่งท้ายตอนสุดท้ายอันนี้เราเลือกเครื่องบินไม่ได้นะตรวจสอบสถานะพื้นที่พูดเล่นร่วมบน a อเอสยของคุณกลยุทธ์ความร่วมมือการแยกออกเป็นยุทธิยุทธวิธีที่ดีที่สุดเมื่อคุณต้องเผชิญกับศัตรูที่เข้ามาจากหลายเวก นั้นไปต่อกันเลยส่งท้ายแล้วต้องมาขับ F 2 2่ิบสองเขาทำไมเป็นสีดำวะเอ้า F 2 2ิบสองเราทำไมเป็นสีดำเฮ้ยเป็นกับเกมแล้วนี่ภาพทำไมช็อตวะเอ้าเอ้าหายแล้วอะไรโอ้โหอยู่กลางภูเขาเลยนี่บินในเทือกเขาก็คือเกมนี้พระเอกก็คือ F 2 2ิบสองนั่นเองเป็นพระเอกเป็นเครื่องบินลบที่ดีที่สุดในเกมนี้นะแสดง วัตถุประสงค์ก่อนหน้าดําเนินการไปยังจุดนําทางและรอรับคําสั่งจากกระทรวงกลาโหมอืปิดในหุบเขานี่ยากเหมือนกันนะนี่ดูดิที่ที่หลบเล็กไม่มีนะเช่อหัวขึ้นก็ไม่ได้เลดากำหนดไว้อยู่ถึงจุดอัลฟาแล้วไปทางซ้ายไม่ได้สังเกตเส้นนําทางเราจะไปตามเส้นประเส้นสีเขียวออดูในแท็กแมปทางซ้ายมือข้างล่างซ้ายมือยังกับในหนังทอบกันน่ะแม่งก็เหมือนไอดี ไอดดโฟสงครามวันหยุดโลกอ่ะอน่าจะเป็นภาคหนึ่งนะไปดูนะที่จะเป็นน่าจะเป็นเครื่องบินเอฟสิบดหลบลีกในหุกเขาแบบนี้แหละแต่อาจจะแค่ตัวนี้เออสนุกมากเลยลองไปดูห้าสิบสี่กิโลเมตรเป้าหมายของเราเอาละตรงนี้เริ่มกว้างขึ้นโอเคที่หลบลีกมีเยอะอยู่ตรงนี้แต่ใช้ความเร็วสูงไม่ได้ต้องใช้ความเร็วปกติโดยไม่เปิดซ้ำดาบท้ายเออ อ๋อมันอยู่อีกฟากนึงอะล่ะจากพันสองร้อยเหลือพันหนึ่งร้อยโอมมีคล้ายๆเป็นไอ้แม่น้ำอะไรนี่ตรงนี้เป็นสะทอเอกพวกภูเขาไฟหรือเปล่าเนี่ยน่าจะมีบ้านเรือนแถวนี้นเนาะอะละเพิ่มความเร็วเป็นพันห้าร้อยกิโลเมตรแล้วก็ผ่อน ใช้ความเร็วสูงการเวลาการเลี้ยวนี่จะความคล่องตัวก็จะน้อยลงนะใครว่าความเร็วสูงความคล่องตัวเยอะขึ้นถ้าใช้ความเร็วสูงเอาไว้สําหรับบ๊อปอัพขึ้นเอาไว้ขึ้นข้างบนขึ้นที่สูงมันจะได้แบบคล่องตัวแต่ถ้าหลบซ้ายขวาความต้องคล่องตัวจะช้าแต่ความคล่องตัวเอาไว้ใช้แบบอย่างเช่นโดนจู่โจมด้วยเอ็ อาวุธอากาศสู่อากาศแอมแรมอ่ะเออที่อยู่ไกลเกินนอกนอกสายตาเออเท่าไหร่อ่ะเป็น200กิโลเมตรอ่ะที่เขายิงมาแล้วอะ่ะเ,ออเราก็ต้องใช้ความเร็วสูงในการหนีเอ,อให้ไกลที่สุดอะ่ะแต่มันแล้วแต่รุ่นนะะแล้วแต่อระบบของเครื่องบินลบว่าออแต่และอย่างมันก็ไม่เหมือนกันเ,ออเทคโนโลยีก็ต่างกันบางทีเราอาจจะ ตัล็อกเป้าตั้งนานแล้วยิงมาตั้งนานแล้วเราเรามาเพิ่งรู้ตัวใกล้ถึงใกล้ถึงเราประมาณ10กิโลเมตรอะไรเงี้ยเออเฮ้ยนั่งไงปืนกลเอ้ยล็อกสิโอ้ยกดพิษกดพิษหักหักเดี๋ยววนมาใหม่เดี๋ยววนมาใหม่ปืนกลรถถังเอ้ยผิดอีกแล้วออกออกอันนี่สองโอเคอันนี้ไม่มีอะไรเลด้ ทำลายเรดาร์ปืนกลมันก็ยิงยังมาเรื่อยๆเว้ยเลงลงลงอย่าออกเนาะรถถังรถถังติดปืนกลเข้าใจแล้วถ้าเราทำทำลายเรดาร์รถถังก็จะทำลายเราไม่ได้นี่เด <moon> ี๋ยวต้องหาเรดาร์มานโอ้ยอย่าออกเอเออาร์พีจีก็มีโลกทุบดุ้ยเชียวเฉียวลมย้อนกลับไปใช่ไหมแต่ตอนนี้มันตีวงไม่ได้อาร์พีจี อ๋อ R T G ไม่นำพิชิต A A อืมมุมมองก็น้อยมากเขาแล้วอือหืออะไรข้างบนลบอือหือตื่นกลรถถังตีฟลิปวัตถุโอ้โหอันี่มาเป็นชุดเลยอือหูโดนเต็มเลยโอเคลดลงไปเจ็ดเปอร์เซ็นต์มาใหม่สีเหลืองวัตถุป,ประสงค์ได้รับการปร,ปรับปรุงทำลายเป้าหมายที่ยืนยันแล้วโอเค เป้าหมายยืนยันเราต้องรีบรบลบอีสวยลบดีกสวย R P G โอเคอันนี้อ๋อทำไมไม่โดนวะเออโอ้ต้องสองลูกเหรอโอเคเรดาร์เปิดแล้วขึ้นไปข้างบนได้ขึ้นที่สูงได้เอาละเปิดเครื่องนำทางก็ได้อะไรก็ได้โอเคมาอยู่ที่สูงได้เอาแล้วนี่คือฐานแม่ใช่ไหมฐานแม่มันแน่นอนนี่ทำลายซะไม่แตก ดแล้วขึ้นที่สูงปอปอัพปอปอัพขึ้นที่สูงแล้ววนลงมาข้างล่างต้องยิงจากที่สูงลงมาแบบนี้โอเคสองลูกจบภารกิจสำเร็จฮะอ๋อพาพช็อตภาพช็อตภารกิสรจกสำเร็จและเสร็จสมบูรณ์ดำเนินการไปยังจุดนำทางและรอรับคำสั่งจากกระทรวงกาาลาโหม หายใจแบบเสียงหายใจอะไรเนี่ยเสียง,นง,งผผเ,นเนี่ยผมผมภาาเอาไอ้นี่โอเคภารกิจเสร็จสมบูรณ์